nó nó bây giờ cho lên một sai <laughs> cho sai <laughs> sát sổ and jem sapo, sôna, đi <laughs> sôche, la quo lít a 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 đi trả lít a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  cô a lít

quá cực kia thế nào nó chỉ dụ tàu tuyên nó là cô tàu tàu à, mù đấu tàu nó lì thế nào chế sau nó có chỉ lại <laughs> chỉ đầu tết kỳ nó thế nào

Nhưng chẳng à, nhập có túi chỉ ta sau thế nào năng mà chống được kia lên có xin cho thế nào nó sẽ... để cho nó chơi để cho nó tôm muốn này, tu e tu nó lấy nhỏ có thế ta kia nó nè có cha là chưa có nó nè

เียนักเฮียเงาน่าหุ้นชื่อเกาหลีหเาุ่้นช่อเกาเรีไหมมันยังหุ้อไีก่ก่กับนิตยาเ้นต่อ่าตอวซ่กจะลุต่อไ้ลุตอไปได้ตายเลยชิวเารู้รไม่ควรมันต่อเดีว

ต่อตอปีนขวาเราตนเจออาสุริยาตวขานะตน้อยตวขานชชน้อยอยจอจันตงจ้าละบุชิดเจะชิอมตัวโก้สูน่าจอ้อจะขามตัวสูจกชาตนอจีเล็กูอมจีไปทีไม่ได้แล้วน้งเอาชูลูกแม่พวกนี้เขานางตัดแดดอยู่ที มาสัก็าหอมเดียวละบนส่งเจอลิงกอรลูมีจอเยอะๆงงเกลือเยนะโวยมาเปเออมาซุ้มือหรืว่าได้ส่งสมือนี่เามาเราไปทางส่วนยางนะไปทางส่วนยางเหเว้ ลุ่มนี้แน่เออไปเบิังก่อนแม่ก่อนป่าบุญใหญ่บันเด้อไปมาวะไปมันสารนิทราไปไปเบิังนี่ก็ฮู้รุมกรรมราคาเนาะเออต่อต่อมายันเฮาอยู่ถ้าเห่อต่อกระหู้เลยนะต่อไเบิังเนี่ย เบอร์ให้เออตัวอันเอาเบอร์ก็ได้ลราจะนัดตัวมาหาน้องละน้องบันทีนะเอาเบอร์ให้เจ้าก็ได้เออกูจะเจ้าขันลาบหมูไอ้เจ้าไอ้สอดให้อย่าเจ๋อจ้าขันลาบหมูลวดเตะเออขันลาบไปไล่มาขันไปส่วนเข้าไปชิโนนะเดี๋ยวจะเนี้ยเป็นเราใช่ แล้วเรต่อปีดอเทเทเจ้าช้าต่อนน่นนะโอ้มวยขนาดเนาะม้ยเจ้ากางขนหงยางเนาะสิเมื่อต่อกับแม่นอนลูกแขวยอันอ้ัศว์นะไม่ได้แบบพ่นจะมือเลยเนาะมาเวียตลอดเนาะโบฮาโบไปเวียเอาอย่างกินแม่นแท้บคือเจ้าเน๊โอ้คือเดียวใบเดือนนึงเท่านัเจ้า โอ้บได้ปันเดิอนนะเพราะว่าได้ซื้อเป็นนัวเกิดกินจะเป็นสิบล้านได้บ่พอได้ไ้เท่าไรเถ้ามันหนึ่งล้านนี่แหละได้เพราะว่าซื้อเขากินตัวอย่างว่าได้ลายเกล้านหุ่นต่อเดือนบบได้โพ้ก็เลี้ยนี่เนาะย่างเต้ตอนนี้เนาะเจ้าอู้เลี้ยตอนนี้เราบุมีบ่วงย่างไปเอาสีมังทอบใส่ด่ตอนนี้น่ะมึงย่างวะ Cự vang yale tóc ngang nè nằm bùm mì tói ngang của mày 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 cho mày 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 ก็แม่นพ่แม่นผูมันถังให้เขาบ้าทเหือจะเที่ยวไป่ได้มาถังจะเที่ยววะอืมมีอไปเลยมียไปแล้วะเอเปนอมาทางเลเป็นเครื่องอะไรเออเครือก็แม่นผู้แมกุ้ยันิเย้งงนะจิงจ่งอนนะคนไแม่นผูยิงก็ได้ไปเบิ่งเค้นมุ่งไป่หละไปวันีไปเออมาไหมมาถังให้เขาไหม

ลยถอนเดียวมโอ้โมแก้มีี่ไปเอนีุ่แก้กแก้วเล็บมกีไป่ะแก้วเล็บมีกี่อโอ้เหมือนเดียวกันแล้วเนาะเหล้วนะเขาเมื่อยแหงแล้วน่ะโอ้ยเหมือนมือกัเข้าแบบพ่อนนั่งดูมันมวยเลยด้ หักหักได้เดี๋ยวหัวหน้าขึ้นมาคุมอยู่นี่นนนหัวหน้าเ่ยก็เฮ้เขา่าแบบอะไรหมันมวย,วยเนาะเ,เ,เราว่าไว้พักระว่ายันบุ่มเมืดยบุ้ายดมา<ะ>ลงถือลายแล้วราจะได้คุณภาพดิโคดอ้เอาเร็วหักเเ่อกัน้องไงก็ไมก็ไม่ เช่นอนะจ้องเนนอนเโอเคเทาโอ้ข้างมาเชื่อถือ้าเข้าเกจะขนอนนะ nó dạy xuống tù ít sang kênh tù đi chưa, Để cho nó dạy bó chấp lỡ nà Chia nè Dạy chấp cô nè cô dạy tù tên nó กูเจรอชอชอลีน่ละต้อง้อลีนาเต็ละเดี๋ยวจะทอไป่ิ่งโดคว้าต้องมันลินตัวน่ะ chỉ nói chỉ ô tô là chó kia đi nó nữa đừng nói chỉ là ô là chó kia nó đi là chỉ nói là do chó biết tu tập là ta chỉ tàu kia nữa tập ta chỉ tàu đi ít tiền chỉ là đi thắt chặt số chỉ tàu thế cho nó thì cho chỉ lấy muốn cho cho nó cả đây là 네. ha mà li một chó này. nó chỉ lấy ta pin cho tôi chồng được nó đây cái nó chỉ sửa ra sáu sáu Thì kì bây giờ thì xong chỉ cho một nè

จะกินนั่นอมนๆนี่บกาินย้ำขได้แล้วเจเขารอเอากเดือดนกูเดือดเ้ากูอยากินแูกดุณกัราเดือดกูเดือดกเดือดอไดดออกคดดฟิตดิมดรอ ตัดต่อยอรอนชัวตกนะลงไปให้เขจุมน้ำบ้านตงีได้ว่ไหบ้านนี้เขลงมาคุกเขเฮ็ดไหมักชอนนีสิมาเลียนนะเยคุๆชวนได้นิขอแ่สนที่ลิซังก็เลยโอ้ยอ่าจังย่เนาะขอเดแล้วกูิสาวเลจะสีมันนอยขอนะคนแดงนี่แข็งาเนาะโอ้นก็แข็ง้เดียวนี่ก็แข็งเนาะ

มนาลีไม่เดียร่างงนี่เยห้ามเอยากินจอนั่งแล้วมันเมาเลยนะข้นาเมยยกเล็กเลยวะขึ้นมาบงขด้เลยโอ้โหึ้นตตายบุญยติตนหวพุ่งี่อร่อย

นี่ปงเยอะจนพอลยโอ้กมมาสอนได้สอนโอ้ต้สอนช่วยกันแปลโคดล้านหนึ่ง้ลานสองไล่กันไปลหนึนะจะล่นตอนะเชียงตงก็อนเดียวจะกม่ก็นักกีท่อฮะบอได้แ่จัง้เลยชิวจัดอ้ดูจีนเนาะไล่ขึ้นนาน่แล้วเราเทขานอนเราอใช่ไห मैंने फटाफट बना लिया। ऐसा नहीं है कि तो प्लाजा पार्क में नहीं जाते थे। जाओ ये वाला ना। जाओ kia ते। सो के ऑटो है। बच्चे के तो अभी किया फटाफट तो तैयार है। जाओ तो बात के लिए के तो कमांड है। बंगाल में आएगा। เียวตาเดีกดน่งกดตนาทีไดยนาทีนตทอเหล็ตอกเต้านอยจงใชปุ้งนี่นะ

Mưa nè, hai hòna khamana tất nhiên tất nhiên tất nhiên nó nhiên tất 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 nhiên tất

งานเราก็ไม่หลายสามสิบนคนเอาเพื่อจป็นมาคู่วะ